ต่อมาสายสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสาย สาย ground นะครับ ซึ่งจะเป็นสาย ground ของทุกเส้นนะครับ ส่วนสายสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นสาย วี ซี ซี หรือว่าไฟเลี้ยงตัววงจรภายในตัวมอเตอร์นะครับ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ อ่า ต่อมาสายสีส้มจะเป็นสายโวลต์ speed นะครับ ก็คือสายเนี้ยจะถูกสั่งมาจากบอร์ดนะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุน โดยก็จะสั่งมาเป็นแรงดัน DC ที่ไม่คงที่ครับ แรงดันน้อยรอบก็จะเบา แรงดันสูงรอบก็จะสูงนะครับ โดยทั่วไป น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงห้า โวลต์นะครับ อ่ะย้อนกลับไปสาย วี ซี ซี เนี่ย จะเป็นสายแรงดันอยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์หรือ สิบห้า โวลต์แล้วแต่มอเตอร์นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นสาย อ่า Hall sensor นะครับ จะเป็นการส่ง feedback กลับมาจากตัวมอเตอร์เพื่อไปบอกแผงว่าตอนนี้มอเตอร์หมุน